โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ 2567 สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ได้รับมอบหมายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน เสริมสร้างให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เข้าใจและรู้ปัญหาพิษภัยที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด มีระยะการดำเนินการ 3 เดือน ได้คัดเลือกบ้านหนองหญ้าปล้อง หมู่ที่ 4 ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เข้าโครงการ ซึ่งได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่วัดหนองหญ้าปล้อง บ้านหนองหญ้าปล้อง มีครัวเรือนตามทะเบียนราษฎรจำนวน 140 ครัวเรือนแบ่งออกเป็น 5 คุ้ม มีประชากรตามทะเบียนราษฎรจำนวน 749 คน แบ่งเป็นชาย 394 คน หญิง 355 คน ประชากรแฝงจำนวน 11 คน ประชากรจริง 760 คน ประชากรที่มีอายุระหว่าง 12 ปี ถึง 65 ปี จำนวน 558 คน เป้าหมายเอ็กซเรย์จำนวน 558 คน ทำการเอ็กซเรย์แล้วจำนวน 558 คน คิดเป็น 100% ทำ MOU ครัวเรือนจำนวน 140 ครัวเรือน มีผู้สมัครใจเข้ารับการบำบัดจำนวน 15 คน แบ่งเป็นพื้นที่ไข่แดงจำนวน 12 คน พื้นที่ไข่ขาวจำนวน 3 คน ขั้นตอนและวิธีการดำเนินโครงการแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นเตรียมการ โดยหัวหน้าสถานีเข้าพบนายอำเภอ จัดทำแผนและจัดตั้งคณะทำงาน มีการประชุมวางแผนเตรียมความพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เท่าไหร่3 เดือน
3 เดือนครับ
ตรวจทั้งหมดกี่ครั้ง
ตรวจต่อเนื่องไปเรื่อยๆสัปดาห์ละ1 ครั้ง จนครบ16 ครั้ง
ชุดปฏิบัติการออกพบปะผู้นำชุมชนและสืบสภาพชุมชน จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2567 นายชรินทร์ผู้ชัย นายอำเภออรัญญประเทศ เป็นประธาน และมีพันตำรวจเอก จตุรพัฒน์สิงหถิต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอก อโนไทยจินดามณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึก พระภิกษุสามเณร ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจตระเวนชายแดน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และประชาชนหมู่บ้านหนองหญ้าป้อง หมู่ที่ 4 ทำการเปิดโครงการและทำข้อตกลง MOU ร่วมกัน ณ ศูนย์ปฏิบัติการวัดหนองหญ้าป้อง ตำบลป่าไร่ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว
ขอบคุณท่านประธานครับในลำดับถัดไปครับขออนุญาตเรียนเชิญรองผู้การตำรวจภูธรสระแก้วท่านพันตำรวจเอกจตุรพัฒน์สิงหถิตครับได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชนหมู่ 4หนองหญ้าปล้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านครับ
กับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ บ้านหนองยะป้องทุกท่านครับก็ผมมีความยินดีนะครับที่ได้ร่วมมาเป็นเกียรติ ในการ เปิดโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนนะครับในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดของบ้านหนองยะป้องครับก็เป็นตัวแทนของระดับจังหวัดของท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนะครับในการมาร่วมโครงการนะครับ
ขั้นตอนที่ 2 ขั้นดำเนินการได้ดำเนินการโดยเข้าปฏิบัติการชุมชนแบบบูรณาการทุกภาคส่วน มีการประชาสัมพันธ์โครงการหลายช่องทางได้แก่ รถแห่หอกระจายข่าว แอปพลิเคชัน Line Facebook ผ้าป่ายาเสพติด กล่องแจ้งเบาะแส และการเดินดินในคุ้มต่างๆ แสวงหาความร่วมมือเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชน มีการวิเคราะห์ชุมชน สร้างการเรียนรู้และการตัดสินใจในชุมชน โดยการทำประชาคม และตั้งกฎกติกาชุมชนร่วมกัน มีการค้นหา คัดกรองผู้เสพ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ควบคู่ไปกับการดำเนินกิจกรรมร่วมกันในชุมชน เช่น กีฬาบำบัด
เสิร์ฟครับอารุณีแจ็คตำรวจเสิร์ฟมาแล้วก็ ตำรวจมาไงอ๋อข้ามไปนะครับ ทำดีครับทำดีทำดีโต้กลับมาแล้วก็ตำรวจครับสาดเข้าไป ทำดีชงชงกันไปลูกนี้แล้วก็โต้กลับมาตำรวจโต้กลับโอ้ยลูกนี้ครับมีคนถ่ายรูปไหมเนี่ยโอ้สารวัตรโดดสวยมากเออกันมีกำลังครับพี่กำลังโต้ข้ามไปทำดีชงชงครับชงแล้วก็พี่ตบไปตบครับโดนครับ โอ้ โดนหลอกกันเองครับเจ้าที่ตำรวจ
ฝึกทักษะอาชีพ สอนตัดผมชาย เพื่อสามารถนำไปประกอบอาชีพ และตัดผมให้คนในครอบครัวและชุมชนได้
ตัดผมโรงเรียน
เออตัดผมโรงเรียนเลยลูก
บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ครอบครัวบำบัดเป็นต้น โดยยึดหลักแนวทางการบำบัด โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง สร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ฟื้นฟู และพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบบูรณาการ ตลอดจนจัดเวทีแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในการเสริมสร้างอาชีพ ขั้นตอนที่ 3 ส่งต่อความยั่งยืน ได้ทำงานแบบบูรณาการพร้อมทั้งจัดทำคู่มือประจำตัวผู้ป่วย โดยส่งมอบให้หัวหน้าคุ้มเก็บรักษา ออกคำสั่งสปปสอำเภอ เพื่อติดตามประเมินผลและประสานงานสั่งการส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ชุมชนมีความสุข ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2567 พันตำรวจเอก จตุรพัฒน์ สิงหถิต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พร้อมคณะได้มาตรวจติดตามประเมินผล สอบถามปัญหา และแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในการแก้ไขปัญหาของชุมชน พร้อมทั้งได้มอบสิ่งของให้แก่ผู้เข้าบำบัด เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ที่สำคัญคือ ประชาชนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยตนเอง ส่งผลให้ชุมชนมีความตระหนักในการเฝ้าระวังป้องกันยาเสพติดร่วมกัน คืนคนดีสู่ชุมชน มีคุณภาพชีวิต และมีอาชีพที่ยั่งยืน สามารถสร้างผู้นำชุมชน และเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อขับเคลื่อนโครงการและดูแลชุมชน ตามแนวทางของโครงการชุมชนยั่งยืนได้ต่อไปภายหลังจากสิ้นสุดโครงการ
เดี๋ยวแนะนำก่อนอันนี้เป็นตำรวจ
ครับ
โรงพักคลองลึกนะครับ
ครับ
นะที่มาทำโรงสีชุมชนนะฮะเราก็จะทำให้เป็นตัวอย่างกับชาวบ้าน นะครับ เพื่ออยู่อย่างชุมชนยั่งยืนนะครับ สามารถที่จะ ดำรงชีวิตแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนเนี่ยได้
ครับ
ให้สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับ
สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ